พระธรรมอพยพ บทที่ 14 แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งโมเสสว่า จงบอกชนอิสราเอลให้วกไปตั้งค่ายใกล้ปีหะฮิโรธ ซึ่งอยู่ระหว่างมิกดลกับทะเลแดง ให้พวกเขาตั้งค่ายริมทะเลตรงข้ามบาอันเซโฟน ฟาโรห์จะคิดว่าชาวอิสราเอลนั้นเร่ร่อนไปทั่วดินแดนด้วยความสับสน ติดกับอยู่ในทะเลทราย เราจะทำให้ฟาโรห์ใจแข็งกระด้าง เขาจะไล่ตามพวกเจ้า เพื่อเราจะได้รับเกียรติโดยทางฟาโรห์กับกองทัพทั้งสิ้นของเขา และชาวอียิปต์ทั้งหลายจะได้รู้ว่าเราคือองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นชาวอิสราเอล จึงตั้งค่ายพักแรมตามคำสั่ง เมื่อกษัตริย์อียิปต์ทรงทราบว่าชาวอิสราเอลหนีไปแล้ว ฟาโรห์กับเหล่าข้าราชการก็เปลี่ยนใจ แล้วฟาโรห์ตรัสว่า เราทำอะไรลงไป ทำไมเราปล่อยชาวอิสราเอลไปและสูญเสียแรงงานของพวกเขา ดังนั้นฟาโรห์จึงเสด็จขึ้นรถม้าศึก และนำกองทัพไปด้วย พระองค์ทรงนำรถม้าศึกที่ดีที่สุด600คัน และรถม้าศึกอื่นๆทั้งปวงของอียิปต์ พร้อมทั้งนายทหารบัญชาการ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำให้ฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์มีใจแข็งกระด้าง ฟาโรห์ จึงไล่ตามชนอิสราเอลซึ่งยกขบวนออกมาอย่างกล้าหาญ กองทัพอียิปต์ได้แก่ กองม้า รถม้าศึกและพลม้า และทหารของฟาโรห์ทั้งสิ้นออกติดตามชาวอิสราเอลมาทันพวกเขาซึ่งตั้งค่ายริมทะเล ใกล้ปีหะฮิโรธ ตรงข้ามกับบาอันเซโฟน เมื่อชนอิสราเอลมองเห็นกองทัพอียิปต์เข้ามาใกล้ก็ตกใจกลัวยิ่งนักและร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขากล่าวกับโมเสสว่าที่อียิปต์ไม่มีหลุมฝังศพพวกเราหรือ ท่านจึงพาเรามาตายในถิ่นกันดารนี้ ทำไมหนอท่านจึงนำเราออกมาจากอียิปต์ เราบอกท่านตั้งแต่อยู่ที่อียิปต์แล้วไม่ใช่หรือว่า อย่ามายุ่งกับพวกเรา ปล่อยให้เรารับใช้ชาวอียิปต์ ปล่อยให้เรารับใช้ชาวอียิปต์ก็ยังดีกว่าเอาชีวิตมาทิ้งในถิ่นกันดารนี้ โมเสสตอบประชากรว่า อย่ากลัวเลย จงหนักแน่นเข้าไว้ ท่านจะได้เห็นการช่วยกู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงนำมาให้ท่านในวันนี้ ท่านจะไม่ได้เห็นชาวอียิปต์ที่ท่านเห็นอยู่ในเวลานี้อีกเลย องค์พระผู้เป็นเจ้า จะทรงสู้รบแทนพวกท่านเอง ท่านเพียงแต่นิ่งไว้เถิด แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งโมเสสว่า เจ้ามัวร้องขอเราอยู่ทำไม จงสั่งให้ชนอิสราเอลเคลื่อนไปข้างหน้าเถิด จงยกไม้เท้าขึ้น และเหยียดมือของเจ้าออกเหนือทะเล เพื่อให้น้ำแยกออกเป็นทางให้ชนอิสราเอลเดินผ่านทะเลไปบนดินแห้ง เราจะทำให้ชาวอียิปต์ใจแข็งกระด้าง เพื่อพวกเขาจะรุกไล่พวกเจ้ามา แล้วเราจะได้รับเกียรติผ่านทางฟาโรห์ กองทัพ รถม้าศึก และพลม้าทั้งหมดของเขา ชาวอียิปต์จะรู้ว่า เราคือพระยาเวห์ เมื่อเราได้รับเกียรติผ่านทางฟาโรห์และรถม้าศึกกับพลม้าของเขา จากนั้นทูตของพระเจ้า ผู้ได้นำหน้ากองทัพอิสราเอลก็ถอยมาอยู่ข้างหลังภูเขา เสาเมฆก็เคลื่อนจากข้างหน้ามาตั้งอยู่ข้างหลังภูเขา กั้นระหว่างกองทัพอียิปต์กับอิสราเอล ตลอดคืนนั้น ด้านหนึ่งของเมฆให้แสงสว่าง และอีกด้านหนึ่งเป็นความมืด ฉะนั้นทั้งสองฝ่ายไม่ได้เข้าใกล้กันเลยตลอดคืน ฝ่ายโมเสสเหยียดมือออกเหนือทะเลแดง และองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงให้มีลมตะวันออกพัดกล้าตลอดคืน ทำให้พื้นทะเลเป็นที่แห้ง น้ำถูกแยกออกจากกัน ชาวอิสราเอลจึงเดินผ่านทะเลบนพื้นแห้ง สองข้างทางคือกำแพงน้ำ กองทัพอียิปต์ทั้งม้ารถม้าศึกและพลม้าของฟาโรห์ ก็รุกไล่ตามพวกเขาเข้าไปในทะเล ในเวลาเช้ามืด องค์พระผู้เป็นเจ้าทอดพระเนตรจากเสาเพลิงและเสาเมฆ เห็นกองทัพอียิปต์ จึงทรงกระทำให้พวกเขาสับสนวุ่นวาย พระองค์ทรงทำให้ล้อรถของเขาหลุดออกมา ทำให้ยากที่จะขับเคลื่อน ชาวอียิปต์ร้องว่า หนีจากพวกอิสราเอลกันเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังต่อสู้กับอียิปต์แทนพวกเขา แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงเหยียดมือของเจ้าออกไปเหนือทะเล น้ำจะได้ไหลกลับมาท่วมชาวอียิปต์ รถม้าศึกและพลม้าของเขา โมเสสปฏิบัติตาม ครั้นรุ่งสาง น้ำทะเลก็ไหลกลับดังเดิม ชาวอียิปต์พากันตะเกียกตะกายหนีเอาชีวิตรอด แต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงกวาดพวกเขาลงทะเล น้ำทะเลซัดกลับท่วมกองทัพทั้งหมดของฟาโรห์ ได้แก่รถม้าศึกและพลม้า ซึ่งไล่ตามอิสราเอลเข้าไปในทะเล ไม่มีใครรอดชีวิตแม้แต่คนเดียว ส่วนชาวอิสราเอลเดินบนทางแห้งข้ามทะเล โดยมีน้ำเป็นกำแพงสองข้างทาง ในวันนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกอบกู้อิสราเอลพ้นจากเงื้อมือของชาวอียิปต์ อิสราเอลเห็นซากศพชาวอียิปต์เกลื่อนกลาดอยู่บนชายฝั่ง เมื่อชนอิสราเอลได้เห็นฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ทรงกระทำต่อชาวอียิปต์ ประชาชนก็เกรงกลัวองค์พระผู้เป็นเจ้า และวางใจในพระองค์ และในตัวโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ พระธรรมอพยพ บทที่ 15 โมเสสและชาวอิสราเอล จึงร้องเพลงนี้ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าพเจ้าจะร้องเพลงถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ ทรงเป็นที่เทิดทูนสูงส่ง พระองค์ทรงเหวี่ยงม้าและพลม้าลงในทะเล องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเป็นกำลังและบทเพลงของข้าพเจ้า พระองค์ได้ทรงมาเป็นความรอดของข้าพเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเทิดทูนพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นนักรบ พระนามของพระองค์คือพระยาเวห์ พระองค์ทรงเหวี่ยงรถม้าศึกและกองทัพของฟาโรห์ลงในทะเล นายทหารฝีมือดีที่สุดของฟาโรห์ จมน้ำตายในทะเลแดง น้ำลึกหลากท่วมพวกเขา พวกเขาจมดิ่งลงในห้วงลึกเหมือนก้อนหินก้อนหนึ่ง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระหัตถ์ขวาของพระองค์ทรงฤทธานุภาพน่าเกรงขาม ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระหัตถ์ขวาของพระองค์ขยี้ศัตรูแหลกลาน ด้วยเดชานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระองค์ทรงคว่ำทุกคนที่ตั้งตนเป็นปฏิปักษ์ต่อพระองค์ ทรงระบายพระพิโรธเผาผลาญภูเขา เหมือนไฟเผาตอข้าว โดยพายุอันเกรี้ยวกราดที่พัดออกจากพระนาสิกของพระองค์ น้ำก็แยกตั้งขึ้น น้ำที่ซัดสาดตั้งตระหง่านดังกำแพง น้ำลึกตั้งขึ้นที่ใจกลางทะเล ศัตรูโอ้อวดว่าข้าจะลุกไล่พวกเขา ข้าจะตามพวกเขาทัน แล้วเอาของที่ยึดได้มาแบ่งกัน ข้าจะกลืนกินพวกเขา ข้าจะชักดาบออกมา และมือของข้าจะทำลายพวกเขา แต่พระองค์ทรงระบายลมหายใจของพระองค์ ทะเลก็ท่วมพวกเขา เขาจมดิ่งลงในห้วงน้ำใหญ่ เหมือนก้อนตะกั่ว ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ในบรรดาพระทั้งปวง ใครเล่าจะเสมอเหมือนพระองค์ ผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์ ผู้ทรงยิ่งใหญ่ตระการในความบริสุทธิ์ ทรงเกียรติบารมีน่าครั่นคร้าม ผู้ทรงกระทำการมหัศจรรย์ พระองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์ขวาออก แผ่นดินโลกก็กลืนพวกเขา โดยความรักมั่นคงของพระองค์ พระองค์จะทรงนำประชากรที่ทรงไถ่ไว้ พระองค์จะทรงนำพวกเขาด้วยเดชานุภาพ เข้าสู่ที่ประทับอันบริสุทธิ์ของพระองค์ ประชาชาติทั้งหลายจะได้ยินและสะท้านกลัว ความหวาดหวั่นจะจู่โจมชาวฟิลิสเตีย บรรดาผู้นำของเอโดมจะขวัญหนีดีฝ่อ ผู้นำของโมอับจะตัวสั่นเทา ประชาชนชาวคานาอันจะกลัวลาน พวกเขาจะอกสั่นขวัญแขวน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โดยอานุภาพแห่งพระกรของพระองค์ พวกเขาจะแน่นิ่งดังก้อนหิน จนกว่าประชากรของพระองค์จะผ่านไป จนกว่าประชากรที่พระองค์ทรงซื้อไว้จะผ่านไป ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะทรงนำประชากรของพระองค์ ไปตั้งไว้บนภูเขาอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ สถานที่ซึ่งเป็นที่ประทับของพระองค์เอง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า สถานนมัสการที่พระหัตถ์ของพระองค์ได้สถาปนาขึ้น องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงครอบครองสืบๆไปเป็นนิจ เมื่อม้า พลม้า และรถม้าศึกของฟาโรห์บุกลงทะเลตามมา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทลายทำนบทะเลลงมาท่วมพวกเขา แต่ชนอิสราเอลเดินบนทางแห้งข้ามทะเล แล้วมิเรียม ผู้เผยพระวจนะหญิง พี่สาวของอาโรน ก็ถือรมนาออกมา แล้วสตรีทั้งปวง ก็ถือรมนาตามมิเรียมออกมาร่ายรำกับเธอ มิเรียมขับร้องว่า จงร้องเพลงถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ ทรงเป็นที่เทิดทูนสูงส่ง พระองค์ทรงเหวี่ยงม้าและพลม้าลงในทะเล จากนั้น โมเสสนำชนอิสราเอลเดินทางต่อไปจากทะเลแดง เคลื่อนเข้าสู่ถิ่นกันดารชู ตลอด3 วันที่เดินทางในถิ่นกันดาร พวกเขาไม่พบน้ำเลย เมื่อพวกเขามาถึงมารา พวกเขาดื่มน้ำไม่ได้ เพราะน้ำที่นั่นมีรสขม ที่นั่นจึงได้ชื่อว่ามารา ดังนั้นเหล่าประชากรจึงบ่นว่าโมเสสว่า จะให้พวกเราเอาอะไรดื่ม แล้วโมเสสทูลวิงวอนองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงให้เขาเห็นไม้ท่อนหนึ่ง เขาโยนมันลงไปในน้ำ น้ำก็หายขม ที่มารานี้เอง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงวางกฎหมายและบทบัญญัติสำหรับเหล่าประชากร และทรงทดสอบพวกเขา พระองค์ตรัสว่า หากเจ้าตั้งใจฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า และปฏิบัติตามพระบัญชาและกฎหมาย ทำสิ่งที่เราเห็นชอบ โรคภัยไข้เจ็บซึ่งเราให้เกิดกับชาวอียิปต์นั้นจะไม่เกิดกับเจ้า เพราะเรา คือพระยาเวห์ผู้บำบัดรักษาเจ้า แล้วพวกเขา ก็มาถึงเอลิม ซึ่งมีน้ำพุ12แห่ง และต้นอินทผลัม70ต้น พวกเขาจึงตั้งค่ายพักแรมที่ริมน้ำ
พระธรรมมัทธิวบทที่ 17 6 วันต่อมา พระเยซูทรงพาเปโตร ยากอบ และยอห์นน้องชายของยากอบ ขึ้นไปบนภูเขาสูงตามลำพัง ณ ที่นั่น พระวรกายก็เปลี่ยนไปต่อหน้าพวกเขา พระพักตร์ฉายแสงเจิดจ้าดังดวงอาทิตย์ และฉลองพระองค์ขาวดุจแสงสว่าง ขณะนั้นเอง โมเสสกับเอลียาก็มาปรากฏต่อหน้าพวกเขาและสนทนากับพระเยซู เปโตรทูลพระเยซูว่า พระองค์เจ้าข้า ดีจริงที่พวกข้าพระองค์ได้มาอยู่ที่นี่ หากทรงประสงค์ข้าพระองค์จะสร้างเพิงขึ้น3หลัง สำหรับพระองค์หลังหนึ่ง สำหรับโมเสสหลังหนึ่ง และสำหรับเอลียาหลังหนึ่ง เปโตรทูลยังไม่จบ ก็มีเมฆสุกใส มาปกคลุมพวกเขา และมีพระสุรเสียงดังจากเมฆว่า คนนี้คือลูกที่รักของเรา เราพอใจเขามาก จงเชื่อฟังเขาเถิด เมื่อสาวกทั้งสามได้ยินเช่นนั้น ก็ล้มลงซบหน้าถึงดิน ตกใจกลัวยิ่งนัก แต่พระเยซูเสด็จมาแตะต้องพวกเขาและตรัสว่า ลุกขึ้นเถิด อย่ากลัวเลย เมื่อพวกเขาเงยหน้าขึ้น ก็ไม่เห็นใครอื่น นอกจากพระเยซู ขณะลงจากภูเขา พระเยซูทรงกำชับพวกเขาว่า อย่าเล่าสิ่งที่พวกท่านเห็นให้ใครฟัง จนกว่าบุตรมนุษย์จะเป็นขึ้นจากตายแล้ว เหล่าสาวกทูลถามพระองค์ว่า ทำไมพวกธรรมาจารย์จึงว่าเอลียาจะต้องมาก่อน พระเยซูทรงตอบว่า ถูกแล้ว เอลียาต้องมาก่อน และจะทำให้ทุกสิ่งคืนสู่สภาพดี แต่เราบอกพวกท่านว่า เอลียาได้มาแล้ว และพวกเขาไม่รู้จักท่าน แต่ทำกับท่านทุกอย่างตามใจชอบ เช่นเดียวกัน บุตรมนุษย์ก็จะทนทุกข์ด้วยน้ำมือของพวกเขา แล้วเหล่าสาวกก็เข้าใจว่า พระองค์กำลังตรัสถึงยอห์นผู้ให้บัพติศมา เมื่อพวกเขามาพบกับฝูงชน ชายคนหนึ่งมาคุกเข่าต่อหน้าพระเยซูและทูลว่า พระองค์เจ้าข้าโปรดเมตตาลูกชายของข้าพระองค์ด้วยเถิด เขาเป็นโรคลมชักและทรมานมาก เขาตกน้ำตกไฟบ่อยๆ ข้าพระองค์พาเขามาหาสาวกของพระองค์ แต่พวกเขารักษาไม่ได้ พระเยซูตรัสตอบว่า คนในยุคที่ขาดความเชื่อและวิปริต เราจะอยู่กับท่านนานเท่าใด เราจะต้องทนพวกท่านนานเท่าใด จงนำเด็กนั้นมาพบเราที่นี่ พระเยซูทรงกำราบผี มันจึงออกจากร่างของเด็กคนนั้น เขาก็หายโรคทันที แล้วเหล่าสาวกมาเข้าเฝ้าพระเยซูเป็นการส่วนตัว และทูลถามว่า เหตุใดพวกข้าพระองค์จึงไม่สามารถขับผีนั้นได้ พระองค์ตรัสว่า เพราะพวกท่านมีความเชื่อน้อย เราบอกความจริงแก่ท่านว่า หากท่านมีความเชื่อสักนิดเท่าเมล็ดมัสตาร์ด ท่านสามารถสั่งภูเขานี้ว่า จงเคลื่อนจากที่นี่ไปที่นั่น มันก็จะเคลื่อนไป จะไม่มีสิ่งใดเลยที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกท่าน เมื่อพวกเขาพากันมาถึงกาลิลี พระเยซูตรัสกับเหล่าสาวกว่า บุตรมนุษย์จะถูกทรยศให้ตกอยู่ในมือมนุษย์ พวกเขาจะฆ่าพระองค์ และในวันที่3พระองค์จะเป็นขึ้นจากตาย และเหล่าสาวกพากันทุกโศกยิ่งนัก เมื่อพระเยซูและเหล่าสาวกของพระองค์มาถึงเมืองคาเปอร์นาอุมแล้ว ผู้เก็บค่าบำรุงพระวิหารมาถามเปโตรว่า อาจารย์ของท่านไม่เสียค่าบำรุงพระวิหารหรือ เปโตรตอบว่าเสีย เมื่อเปโตรเข้าไปในบ้าน พระเยซูตรัสขึ้นก่อนว่า ซีโมนเอ๋ย ท่านคิดอย่างไร กษัตริย์เก็บภาษีอากรจากใคร จากบรรดาโอรสของพระองค์หรือจากคนอื่น เปโตรทูลตอบว่า จากคนอื่น พระเยซูตรัสว่า ถ้าเช่นนั้น บรรดาโอรสก็ได้รับการยกเว้น แต่เพื่อว่าเราจะไม่ทำให้พวกเขาขุ่นเคืองใจ ท่านจงไปวางเบ็ดที่ทะเลสาบ จงอ้าปากปลาตัวแรกที่ตกได้ แล้วจะพบเหรียญ4 แดรกมา จงนำเงินนั้นไปชำระค่าบำรุงพระวิหารสำหรับเราและท่านเถิด